เมื่อกี้ Google บอกถึงแล้วนะ ถึงแล้วแต่คือยังไม่ถึงจุดนะถึงจุดที่ว่าจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปตรงจุดนี้ก่อนนะน่าจะใช่นะ อึ๊บอึ๊บอีกหน่อยเร็ว ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่โอ้ย เอาไปกันใหญ่แล้วทีนี้ <laughs> มีหลายทาง จะไปทางไหนเนี่ยพี่น้อง
ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3สวัสดีครับสำรวจตะวันออกครับวันนี้สำรวจตะวันออกนะครับจะ พาเพื่อนๆนะครับ ไปกับ เจ้า nmax นะแล้วก็ผมนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่ อะไรนะ เขาไผ่นะครับ เขาไผ่พัทยานะ ส่วนของเขาไผ่พัทยานะครับก็จะอยู่ ในพื้นที่ของ ตำบลห้วยใหญ่นะครับอำเภอบางละมุงนะ จะเลย ทางเข้าซอยห้วยใหญ่ไปหน่อยนะ ที่ได้ดู แผนที่มานะครับ ตามข้างทางก็จะมีร้านขายสับปะรดนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเส้นถนนสาย331นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 15:30 น.นะ บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ วันที่ 16 พฤศจิกายน 63 นะ วันนี้ก็นึกครึ้มๆนะครับ นึกครึ้มๆจะพาเจ้า nmax นั้นไปขึ้นเขากันนะวันนี้ ก็ยังไม่เคยไปนะมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมรู้จะไปขึ้นได้หรือเปล่าหรือว่าแค่ไปสำรวจเส้นทางก่อนนะ แต่ที่เคยดู จากคลิปทางช่องอื่นนะเขาก็ ขึ้นได้นะมีเจ้า nmax หรือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เล็กๆเรายังขึ้นได้นะ แล้วก็จะมีเส้นทางแบบ พวกแบบรถออฟโรดนะครับที่จะไปขึ้นกันนะ ก็เลยวันนี้เลยตัดสินใจลองดูนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าออกมานี่มันจะ เย็นไปหรือเปล่านะ ยังไงก็ติดตามรับชมนะครับวันนี้นะเขาไผ่นะจะเป็นยังไงกันนะครับ นะเลี้ยวซ้ายคือซอยห้วยใหญ่นะครับ ไอทางเข้าเขาไผ่เขาให้ตรงไปอีกหน่อยนะ เขาไผ่นี่ที่ดูใน เพจเฟซบุ๊กคนรักเขาไผ่นี่เขาว่ามัน มีทางขึ้นได้หลายทางนะครับ แล้วแต่ความยากลำบากนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าทางที่ผมจะไปขึ้นเนี่ยมันจะ ลำบากหรืออะไรยังไงนะ ก็ต้องลองดูนะ ไม่รู้ว่า หาเรื่องมาเปล่าไม่รู้ ไหนเนาะทางเข้าอยู่ไหนเนาะ เลยมันที่ยังไม่รู้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอดู น่าจะตรงนี้นะนี่เดี๋ยวซ้ายเนี่ยนี่ น่าจะใช่นะ นี่แหละ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงบริเวณปากทางเข้านะครับ ที่จะไปยัง เขาไผ่นะครับนะ แต่ตรงนู้นถนนสาย331นะครับเข้ามานะ ดูจากแผนที่นะจากจุดนี้นะครับนี่ วิ่งขึ้นไปประมาณ1.5 กิโลถึง2 กิโลนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพให้มันแบบว่า อาจจะไม่ตัดแล้วนะจนถึง บนเขานะว่าเป็นยังไงนะ นี่ก็ติดตามรับชมกันนะครับ เส้นทางจากปากทางเข้านั้นเป็นถนนลาดยางนะครับ แล้วก็จะมี เหมือนทรายนะ เวลาที่แบบฝนตกเนี่ยแล้วก็น้ำจะไหลทรายจะไหลมาด้วยเนี่ยก็ ถ้าขี่ไม่ระมัดระวังก็จะลื่นได้นะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> โอ้โหตรงนี้ทรายเยอะนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะใช่ทางไปเขาไผ่ 100% หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องลองขี่เข้าไปดูก่อนนะ ยังไงก็มาแล้วนะวันนี้นะ ฉายเดี่ยวครับ nmax โอ้น่าจะใช่แล้วนะนี่แหละนี่แหละครับเขาไผ่เลยครับใช่แล้วครับ โอ้โหถึงแล้วครับผม น่าจะใช่ครับ อ๊บอ๊บ ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะก็จะเส้นทางอยู่แห้งๆนะ แต่ก็จะมีเหมือนมีทรายเยอะหน่อยนะเนี่ย โอ้โห เบรกนะเบรกนี่ต้องใช้งานมากนะเบรกนะฮะ โอ้ ด้านในนี่เหมือนเป็น พื้นที่ผ่านเส้นถนนผ่านพื้นที่เกี่ยวกับทำเกษตรเกี่ยวกับสับปะรดนะ แล้วก็ปลูกมันสำปะหลังนะครับ โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว ขี่อย่างระมัดระวังนะเนี่ยเพราะว่า ถนนนี่เป็นเหมือนทรายเลยนะ โอ้โหอุ๊บอุ๊บ เพราะอย่างที่บอกนะครับว่าเส้นทางที่จะไปเขาไผ่นี่ เข้าได้หลายทางนะ จริงเข้าไปทาง แถวแถวซอยผู้ใหญ่ก็ได้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมมาถูกทางหรือเปล่ามาดูนี่ ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูก่อน วันนี้จะดูเงียบๆนะไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะเนี่ย โอ้โห ระวังฮะสายนะ
โอ้โหนี่นะนี่นะ โชคนี่โชคกันแบบนี้แข็งได้ใจเลยนะตึกตักตึกตักเดียว นี่ใช่หรือเปล่าเนาะแต่เขาไผ่นะ โอ้โห โอ้
เป็นทรายเป็นหินกรวดนะครับเนี่ย เอาแล้วเดี๋ยวซ้ายขวาไปทางไหนกันเนี่ย ฮะ ซ้ายหรือขวาดี
A few moments later.
ตกลงแล้วผมมาผิดทางนะครับเมื่อกี้นะจากทางเข้านะ เมื่อกี้ได้ถามทาง คนที่เขาอยู่แถวนี้นะ เขาบอกต้อง เข้ามาทำเมื่อกี้ทาง31ถูกแล้ว แต่ถ้าจะเลี้ยวขวาไปนะไม่เข้ามาลึกไหนนะ มาผิดทางนะครับ โอเคเดี๋ยวเราออกมาก่อนนะ เมื่อกี้ก็เห็นมี กลุ่มรถ อะไรอะ รถที่เขาไอ้รถมอเตอร์คอร์สอะพวกนั้นนะ สองสามคันนะขี่กันอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาผิดทางนะ <laughs> อึ๊บอึ๊บอึ๊บชึบนี่ อึ๊บอึ๊บโอ้โห ก็มาถึงทางลาดยางเหมือนเดิมนะ เมื่อกี้ถามทาง ชาวบ้านเขาว่าต้อง เลี้ยวขวาตรงแถวตรงทางเข้ามานะ เดี๋ยวเรามาไล่กันใหม่นะ มาไล่มาเริ่มกันใหม่ดีกว่านะครับสำหรับเขาไผ่นะ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแล้วครับ4 โมงเย็นแล้ว มันก็จะ ไปถึงยอดเขานี่ จะมืดหรือเปล่ายังไงไม่รู้นะ นะครับเดี๋ยวตามกันตามมาดูแล้ววันนี้ นี่หรือเปล่าผมว่า ไม่ค่อยใช่นะผมว่า โอเคครับผมว่าน่าจะใช่นะตรงนี้นะ ทางขึ้นไปเขาไผ่นะครับ ที่เคยได้ดูคลิปมาแล้วก็ทางนี้นะ โอเคใช่แล้วครับผม นะก็วิ่งผ่าน สวนยางนะ โอ้ย โอ๊บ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  โอ๊บชึบโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว ไม่วะ เดี๋ยวนะ อุ๊บโอ้ยเกือบตกมันในร่องนะ อันนี้มาคนเดียวด้วยนะ เอ๊ะถ้าจะให้ดีต้องมีเพื่อนมาด้วยนะผมว่านะ อุ๊บอุ๊บ อุ๊บโอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพักดูก่อน เดี๋ยว ตรงไปใช่ไหม โอเค โอเคโอเคนะเดี๋ยวเรา น่าจะตรงไปนะ โอเคครับ โอ้โห ฮึบ ฮึบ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  โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ ฮึบไอ้แม็กสู้อึ๊บมา ไอ้แม็กนี่กำลังเครื่องยนต์ใช้ได้นะแต่ ยางอาจจะแบบเพราะมันคนละแนวกันเนาะไอ้แม็กมันเป็นแบบต้องวิ่งทางเรียบนะผมว่านะ คืออาจจะดูลื่นๆนะต้องคอยประคองนะครับ อึ๊บอึ๊บ แต่ไอ้พลังเครื่องยนต์นี่ใช้ได้นะ มีแรงเหลือเฟืออยู่นะ อึ๊บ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  โอ้โห ข้างล่างนี่ ยังไงครับเนี่ย ลงค่อยๆลงเลยเงี้ยโอ้โหเอาแล้วครับพี่น้องครับไปทางลายไหนดีเนี่ยผม เดี๋ยวนะเส้นไหนดี ฮึบฮึบฮึบค่อยๆหยอดครับค่อยๆหยอดครับค่อยๆหยอดครับ ค่อยๆหยอดอึ๊บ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 โอเค โอเคโอเค เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรดังตืดตืดนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ABS เหรอ นะได้ยินเสียง พวกรถวิบากกันนะ ด้านหน้านะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรดังตืดตืดที่ตึงล้อรถผมไม่แน่ใจนะ โอ้นี่ไงรถสุดหน้า โอ้โหเจอเจ้าถิ่นสองคันแล้วนะ ขึ้นไปข้างบนเหรอเขาไผ่อะ
ไม่มีเลยพี่
ไม่มีเหรอ โอ้ โหขึ้นยังไงกูนะ โอ้โห เนี่ยเป็น ไม่แน่ใจเขาเรียกเนินเกือกม้าหรือเปล่านะโอ้โห ดูน้องๆขึ้นไปกันเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห ขึ้นยังไงกัน <laughs> ผมก็อยู่ข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยวผมจะขี่ข้างในดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมไปลงจุดอื่นดีกว่านะ ไม่แน่ใจว่ามันไปทางนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลงข้างล่างสิ เมื่อกี้ที่ น้องๆเขาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเนินไปเรียกเนินเกือกม้านะ มันจะเป็นทางที่จะไปทางเขาไผ่ที่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมลงมาทางนี้ก่อนดีกว่านะโอ้โหเมื่อกี้แบบว่า ต้องรถแบบ รถวิบากจริงๆนะจะขึ้นไปได้ตรงนั้นนะผมว่านะ โอ้ นี่ตรงนี้ก็ยังโอ้โหโอ้โห โอ้โหอย่างนี้ยังจะลำบากนะ เฮ้ย โอ้หลายไหนดีเนี่ย อู้ อ่ะลองดูนะ มาแล้วนะ โอ้โหโหนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวใช่หรือเปล่าทางไปเนี่ย โอ้โห ฮึบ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  ฮึบฮึบ ฮึบไอ้แม็กสู้แม็กสู้ฮึบฮึบโอ้โห โอ้โห จะไปรอดหรือเนี่ย ว้าย ไปรอดไปนะ ไปรอดไป ฮึบโอ้ เดี๋ยว
โอ้ถึงไหนแล้ว อ้าวซ้ายขวาวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ไปทางไหนดี โอ้ย ไปทางนี้ดีหรือไปทางนู้นดี นะ เดี๋ยวเราสักครู่เดี๋ยว ถึงแล้ว เมื่อกี้ Google บอกถึงแล้วนะ ถึงแล้วก็คือยังไม่ถึงจุดนะถึงจุดที่ว่าจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปตรงจุดนี้ก่อนนะน่าจะใช่นะ อึ๊บอึ๊บอีกหน่อยดู ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่โอ้ย เอาไปกันใหญ่แล้วทีนี้ มียังหลายทาง จะไปที่ไหนเนี่ยพี่น้อง ฮะ หรือทางนู้น ทางนี้ทางนี้ ทางไหนดี ลองมองตรงนี้กันดีกว่า โอ้ยทั้งใช้เบรกหลังนะนี่นะ โอ้โหเส้นทางเขาแบบสุดยอดนะ อึ๊บไป ครั้งแรกนะครับกับการขึ้นเขาของ เจ้า NMAX นะกับผมนะ วันนี้ก็โอ้โห ทางนี่เป็นทรายอย่างเงี้ยนะ เอ๊ะแล้วจุดชมวิวมันไปตรงไหนนะจุดที่เขามี ธงชาติปักอยู่ฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้มันเหมือนเป็นทาง เอ๊ะเดี๋ยวผมดูก่อนสิ นี่อะไรอ่ะ นี่ก็เป็นอีกจุดชมวิวหนึ่งนะ ผมว่า โอ้ สวยงามเหมือนกันนะตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ โอ้ยเดี๋ยวเมื่อยเลย นะเดี๋ยวขอถ่ายวิวให้เพื่อนได้ชมก่อนนะครับ บนนี้ก็เป็นอีก เหมือนเป็นจุดบนของเขาไผ่นะแต่ผมว่าต้องคงไปทางนู้นนะ นู่นตรงนู้นหรือเปล่าผมว่านะ ต้องไปทางนู้นนะผมว่านะที่ผมมาตรงนู้นนะ แต่ตรงนี้ก็วิวสวยงามนะครับ นะลองดูนู่นนะโอ้ นะ มีหมอกด้วยนะตรงนี้ วิวสวยงามนะครับ อ๋อมันมีเส้นทางหลายเส้นทางนะข้างบนเนี่ย มีเส้นทางลงไปอีกนะฮะ นั่นดูวิวไกลๆนี่นะ โอ้โห คือผมยังมาไม่ถึงตรงจุดที่เขามี ธงชาติปักอยู่นะมีหินอะไรเงี้ยลาน นะ โอ้ยสวยงามนะ ก็นะฮะมาถึงตรง ก็เป็นจุดบนสุดถึงจุดหนึ่งนะแต่ยังไม่ถึงจุดที่ว่า คนส่วนใหญ่เขาไป นั่งพักตรงจุดนั้นนะ แต่จุดนี้ก็เป็นเหมือนเป็นบนยอดเขาจุดหนึ่งนะ นี่นะมีรอยที่เขาทำ ก่อไฟไปด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวผม ไปยังอีกจุดหนึ่งก่อนดีกว่านะที่เขามีธงชาติปักอยู่นะ โอเคนะครับเดี๋ยวติดตามต่อครับ